เป็นลูกอมรูปหัวใจ นี่นะเขาบอกว่าลูกอมรูปหัวใจกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะน้องซินแกะดูสิลูก เป็นยังไงแกะดูสิ เป็นยังไงเอ่ย แกะได้ไหมเป็น
ไม่มีเล็บ
ข้างหน้าเป็นคุโรมิ น้องซินบอกไม่มีเล็บเดี๋ยวมาแกะให้ อันนี้เราแกะสติกเกอร์ออกมาแล้วก็จะเป็นหัวใจธรรมดาสีชมพูลูก แกะตรงไหนนี่ นี่พอเราแกะออกมาแล้วมีอะไรบ้างเนี่ย อุ้ยน่ารักมาก นี่เขาแถมนี่ให้ด้วยนะคะ
แถมอะไร
คลิปเนี่ยไว้หนีบกระดาษนะ เนี่ยน่ารักมากเลยเป็นคุโรมิ สีชมพูด้วย แล้วก็มีอะไร ลูกอมรูปหัวใจ อ๋อ นี่เขาให้ลูกอมเนี่ยเทใส่นี้เวลาจะกินนะ แล้วนี่ได้ลายสติกเกอร์ใช่ไหม อันนี้อะไรอีก อันนี้เขาบอกว่าให้สะสม มีให้สะสมกี่แบบ นี่เขาบอกว่ามีให้สะสมนะคะ ก็จะมีเนี่ยที่หนีบกระดาษ3แบบนะ แล้วก็มียางลบ3แบบเหมือนกัน แล้วก็มีแมกเนตนะที่ติดตู้เย็น นี่เขาก็บอกว่าให้สะสมได้เลยแล้วเราก็แกะหัวใจแล้วก็กินหัวใจ อ่ะป่ะ เก็บได้เดี๋ยวเรา จบคลิปเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องซินสตาร์ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอ้ย เป็นบ้า